สุกแล้ว สุกแล้วพี่น้อง แกงกะทิหมูสามชั้นใส่หน่อไม้พี่น้องเออ สุดหรอยแล้วพี่น้อง หนังอะแล้วพี่น้องเออ หวัดดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคน มาพบกับช่องบ่าวสิทธิ์ Channel แฟนเพจเหมือนเดิมพี่น้อง มาแล้ววันนี้บ่าวสิทธิ์จะแกงอะไรพี่น้องชมแล้วพี่น้อง มาแล้ววัตถุดิบของบ่าวสิทธิ์แล้วพี่น้อง แต่งแต่งหมูสามชั้นพี่น้อง บ่าวสิทธิ์เชือดไปเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็อันนี้หน่อไม้บ่าวสิทธิ์ลวกแล้ว หน่อไม้สดพี่น้อง และนี่เครื่องแกงกะทิพี่น้อง แกงกะทิหมูสามชั้นใส่หน่อไม้พี่น้อง ไว้สุดหรอยแล้ว บ่าวสิทธิ์ตั้งน้ำเทแล้วพี่น้อง ตั้งน้ำเท จุดแก๊สได้เรียบร้อยหมด เพื่อการไม่เสียเวลาพี่น้องเออ มา เรามาใส่เครื่องกันเลยพี่น้อง มาใส่เครื่องกันเลยพี่น้องเออ เครื่องนี้ใส่ตามชอบพี่น้องนะ ถ้าใครชอบเผ็ดใส่เผ็ด ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็คือใส่ไม่ต้องเผ็ด ใส่ไม่ต้องเยอะพี่น้อง เคยได้บ่าวสิทธิ์ไล่วันนี้เรียบร้อยหมดแล้วพี่น้อง โอ้ย จำๆ แล้วพี่น้อง โอ้ย สุดหรอยแล้ว หอมสามบ้านเจ็ดบ้านแล้วพี่น้องเออ นัดแล้วพี่น้อง เมนูนี้วันเย็น แดดร่มๆ ลมตกพอดีพี่น้องเออ จัด วันนี้ฝนไม่ตกพี่น้อง แต่ว่าฝนตก แต่ว่าฝนตก จัดหรอยพี่น้อง หรอยนัด โอ้ย ได้วันละเมนู วันละเมนูพี่น้อง พี่น้องรับชม กินข้าวได้นอนหลับพี่น้องเออ จัด เดี๋ยวค่อยมาแลแล้วน้ำแกงปรุงกันพี่น้อง มาพี่น้องมา น้ำแกงปรุงคลักๆ เลยพี่น้องเออ จัดนัดพี่น้องเออ สุดหรอยแล้ว เรามาใส่เนื้อหมูกันเลยพี่น้อง หมูที่เราจะตั้งไว้แล้วพี่น้อง แต่ของบ่าวสิทธิ์น้ำปลายน้ำวัว เราทำกินในครอบครัวพี่น้อง วันนี้เราไม่ต้องเว้นน้ำปลาย รวมมันเม็ดเลย น้ำวัวน้ำปลายพี่น้อง ของบ่าวสิทธิ์นะ เราแกงไม่เยอะพี่น้อง แกงให้ลูกเมียกินพี่น้อง แกงไม่มาก แกงในครอบครัวครับผม หมูก็นัดพี่น้องเออ ใส่หมูกันแล้วพี่น้องเออ เดี๋ยวก็ให้ปรุงสักพักก่อนพี่น้อง แล้วเราตามหลังเลยหน่อไม้ หน่อไม้บ่าวสิทธิ์ลวกสุก ลวกสุกไว้แล้วพี่น้อง แต่ว่าไม่นาน เดี๋ยวรอให้ปรุงสักพักก่อนพี่น้อง เอาพี่น้องเอา หมูก็สุกแล้วมาสักพักแล้วพี่น้องเออ ปรุงคลักๆ แล้วพี่น้อง เราก็ใส่หน่อไม้กันเลยพี่น้อง นัดพี่น้องเออ นี่แหละคลิปนี้จบกับเมนูนี้ทำได้เลยพี่น้อง ทำง่ายๆ คั่วกะทิหมูสามชั้นใส่หน่อไม้พี่น้อง หว่างนี้หน้าหน่อไม้เลยพี่น้อง เยอะ หน่อไม้เยอะ แกงหน่อไม้กันพี่น้อง ทั้งหน่อไม้สด แต่ดองบ่าวสิทธิ์จะไม่ค่อยกินพี่น้อง ไม่ค่อยทำ อ่ะ นัดเลยพี่น้องเออ ทีนี้มาใส่นู่นเลยพี่น้อง ใส่เครื่องปรุงไว้เด็ดจับเรียบร้อย แป้งหวานพี่น้อง ว่อมไปเลยพี่น้อง น้ำตาลไม่ต้องใส่มากพี่น้อง เพราะว่าแกงกะทิมันจะหวานอยู่แล้ว ว่อมไปเลยพี่น้อง รสดีพี่น้อง อันนี้ใส่ได้ก่อนก็ได้พี่น้อง รสดีว่ำไปเลยพี่น้อง เกลือพี่น้อง ใส่แกมไปเลยพี่น้อง เกลือ เอา ว่ำไปเลยพี่น้อง สุดหรอยหลาวเมนูนี้พี่น้อง งะหลาว เอาเติมน้ำปลาหน่อยๆ พี่น้อง ว่าแต่เราได้กิน การกินพี่น้อง สำหรับแกงตีไม่ต้องใส่ก็ได้พี่น้อง พอพี่น้อง ได้แรงอกพี่น้อง ชิมเลยน้อยๆ ที ว่าน้ำแกงถึงไหนมั่ง น้ำแกงจุกจิกพอดี หรอยพอดีพี่น้องเออ ชิมเลยก่อนถึงไหนมั่งที พอดีพี่น้องเออ รอปรุงเดี๋ยวใส่ใบกรูดเลยพี่น้อง ใบกรูด บ่าวสิทธิ์กะจีเอานี่พี่น้อง ให้ปรุงสักพักก่อนพี่น้อง แล้วก็เสร็จแล้วพี่น้อง เราไม่ได้มาก็ได้พี่น้อง ใบกรูดมันได้นะ โอเค ได้พี่น้อง เอาเดี๋ยวเราปรุงแล้ว เดี๋ยวเรามารอกินกันเลยพี่น้อง ได้แล้ว มา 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 พี่น้องมา กินกันเลยพี่น้องเออ สุกแล้ว แกงเทกหมูสามชั้นใส่หน่อไม้พี่น้อง จัดสุดหรอยฉ่ำๆ เลยพี่น้องเออ มาคนละถ้วยจ้ะพี่น้อง มาคนละถ้วยพี่น้อง มาคนละถ้วย นัดพี่น้องเออ มา วันเย็นๆ พี่น้องเออ จัดนัดเลย ได้แรงอกพี่น้อง นัดเลยพี่น้อง ลองไปทำกินเลยพี่น้องนะ แรงอกพี่น้องเออ นั่นแหละ เดี๋ยวบ่าวสิทธิ์กินข้าวแล้วกันพี่น้อง หรอยนัดพี่น้องเออ หอมเนาะ หรอยเนาะ ร้อนเนี่ยไม่รู้กลัวพี่น้อง เอาพี่น้องไปลองไปทำกินเลยพี่น้องนะ ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องที่เปลี่ยนไม่ของเขาพี่น้อง ที่ให้เกียรติรับชมคลิปบ่าวสิทธิ์ตลอดเรื่อยมาพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวสิทธิ์กันพี่น้องนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปพี่น้อง และคลิปหน้าบ่าวสิทธิ์หาเมนูไรมาฝากพี่ฝากน้องเล่าพี่น้องรอรับชมนะ คลิปนี้บ่าวสิทธิ์ขอตัวลาไปก่อน ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับพี่น้อง